สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะลุ้นเชียร์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกกันเหมือนเดิมนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับวันนี้มีเกมสเปนกับฝรั่งเศสนะเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับตีสองตรงคิกออฟห้ามพลาดนะครับเหมือนเดิม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับช่วงนี้หนังตลาดซื้อขายนักเตะเปิดแล้วใครอยากจะพูดคุยในเรื่องของข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะนะครับในเรื่องของฟุตบอลนะเดี๋ยวกลางเดือนจะมีฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพช่วงนี้ก็จะมีเกมอุ่นเครื่องจะมีเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็มีเล่นกันแทบทุกโซนเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันอย่าลืม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไปด้วยนะครับมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับโอ้โหเป็นฟุตบอลที่ต้องบอกว่าชื่อชั้นสูสีมากแล้ว head to head เจอกันช่วงหลังๆเนี่ยก็กินกันไม่ขาดนะห้าเกมหลังสุดทางฟุตบอลยูโรเนชั่นลีกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟุตบอลโลกสเปนชนะสามฝรั่งเศสชนะสองก็ต้องบอกว่าผลัดกันแพ้ชนะมากันแบบสูสีเลยนะครับเจอกันครั้งล่าสุดในฟุตบอลยูโรเนี่ยฝรั่งเศสอ่ะสเปนก็ชนะฝรั่งเศสไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับในเรื่องของความพร้อมนักเตะก็เชื่อว่าน่าจะจัดเต็มทั้งคู่นะครับนะสเปนแชมป์ยูโรสดๆร้อนๆที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็เชื่อว่าเกมรุกก็จะมีทั้งนิโควิลเลียมลามินยามาโมราตามิดฟิลเปดี้กาบี้ซูเบเมนดี้เกมรับมีเลอนอกมองนะกูบาซี่แล้วก็รวมไปถึงแบ็กสองฝั่งคูคูเรย่าแล้วก็เปโดปอโลประตูเป็นทางด้านซีมอนนะครับส่วนฝรั่งเศสชุดนี้นะครับเกมรุกมีเอ็มปัปเป้โอลิเซ่มูอานี่นะครับมิดฟิลก็จะใช้โคเน่ชัวเมนี่ลาบิโอเกมรับมีโคนาเต้นะกุสโตลองเล่ลูกาดีนเป็นตัวเลือกประตูเป็นไม้ไม่ยอกนะครับเป็นฟุตบอลที่สูสีมากนะชื่อชั้นนักเตะก็ไม่ได้หนีกันมากแล้วถ้าสถิติเดิมๆที่เจอกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับห้าเกมหลังไม่มีเสมอเลยคู่นี้อ่าสเปนชนะได้สามฝรั่งเศสชนะได้สองวันนี้ก็เช่นกันนะครับมาถึงตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าเกมน่าจะออกเบียดสูสีกันมากๆนะใครชนะก็จะเข้าไปถึงในรอบชิงชนะเลิศในยูฟ่าเนชั่นลีกในครั้งนี้นะครับอ่ะก็ผมชอบไปที่สเปนนะผมมองในเรื่องของเกมรับอ่ะเกมรุกอาจจะดูสูสีใกล้เคียงกันเอ็มบัปเป้โอลิเซ่รวมไปถึงของสเปนเขาก็จะมีพวกที่คูบินเลียมยามาแต่ว่าเกมรับเนี่ยผมเชื่อว่าเกมรับของฝรั่งเศสอาจจะมีจุดรั่วอยู่อาจจะยังไม่ได้แน่นปึกเท่ากับทางด้านเกมรุกของสเปนเพราะฉะนั้นโอกาสเสมอมีครับแต่ถ้าเลือกผู้ชนะผมชอบทีมชาติสเปนระบบทีมเวิร์กแล้วก็เกมรุกมียามามีนิโควิลเลียมก็น่าจะเล่นงานแนวรับของฝรั่งเศสได้อ่ะก็เชื่อว่าสเปนน่าจะเบียดเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ในท้ายที่สุดนะครับเนชั่นลีกชอบไปที่สเปน แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันต่อเนื่องได้เลยนะครับแล้วก็ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ต่อเนื่องจากวันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้ที่ตอนนี้นะกำลังเดินทางเข้าถึงช่วงโค้งสุดท้ายกำลังเข้มข้นด้วยนะครับ เลือกคู่ของชิลีกับอาร์เจนตินา มาดูกันหน่อยว่านะครับมีอะไรน่าสนใจในคู่นี้กันบ้างนะครับไปกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้อย่างที่บอกไปอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ววันนี้ชิลีเจอกับอาร์เจนตินาช่วงเช้านะครับชิลีปัจจุบันอยู่อันดับสิบนะครับเป็นบ๊วยโอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ยตอนนี้ลุ้นได้แค่พื้นที่ในการเพลย์ออฟเท่านั้นขณะที่อาร์เจนตินานะครับนำเป็นจ่าฝูงแล้วก็ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแน่นอนแล้วด้วยนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับชิลียังคงต้องใช้นักเตะที่แบบโอ้โหแก่แล้วก็มากประสบการณ์อย่างอาร์ตูโร วีดาลในวัย สามสิบแปด อเล็กซิส ซานเชสในวัย สามสิบหก แล้วก็ชาวอารันกิสในวัย สามสิบหก ปี นักเตะเหล่านี้ยังต้องติดทีมชาตินะครับหมายความว่าพวกบรรดาดาวรุ่งหรือว่าสายเลือดใหม่เนี่ยยังไม่มีใครขึ้นมาทดแทนได้แบบน่าสนใจผิดกับอาร์เจนตินานะครับเชื่อว่ายังคงจริงจังเล่นเพื่อศักดิ์ศรีถึงแม้ว่าจะไปฟุตบอลโลกแล้วโดยการเรียกตัวเลโอเนลเมสซี่นะครับลอตาโรมาร์ติเนสฮูเรียนอัลวาเรสเอนโซเฟร์นันเดสโรดริโกเดอปอลมาติดทีมชาติแบบเต็มอัตราศึกทั้งหมดนะครับก็คิดง่ายๆเลยครับวันนี้อาร์เจนตินาน่าจะบุกเอาชนะทีมที่ฟอร์มแย่ฟอร์มห่วยอย่างชิลีไปได้ถึงแม้ว่าวันนี้พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนก็ตามนะครับอาร์เจนตินาจะคว้าสามคะแนนได้ครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็เจอกันทุกวันนะครับ กับช่องกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า กับทีมงานบอลวันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ FIFA Day แบบใส่เสื้อทีมชาติอิตาลีมาเลยเข้าเข้าในช่วง FIFA Day แหละนะครับ แต่วันนี้มาโซนเอเชียก่อนละกันนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก โค้งท้ายๆของโซนเอเชียละ เอ้าบอกตรงมาถึงตรงเนี้ยเอาใจเชียร์อินโดแหละ ใครจะบอกว่าอาเซียนจะไปก่อนไทยมันก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับสำหรับการไปฟุตบอลโลก หรือใช้คำว่าอินโดโอนสัญชาติอินโดฮอลแลนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็เป็นวิธีการแหละนะครับแต่ว่าวันนี้บอกได้เลยว่าอินโดเจอจีนเล่นในบ้านของอินโดด้วยสนามเสนายันเดิมอะนะครับโอกาสน็อกจีนแล้วก็ยังได้ลุ้นไปฟุตบอลโลกแบบทั้งอัตโนมัติแล้วก็ไปเพย์ออฟเนี่ยยังเยอะอยู่สำหรับอินโดนะครับอีกคู่หนึ่งดู ยู เอ อี เจออุซเบย์ครับยังมองว่าชั่วโมงนี้บอลอุซเบย์ยกระดับขึ้นไปสูงมากนะครับมากกว่าทาง ยู เอ อี นะก็เดี๋ยวไล่เรียงกันสองคู่นี้แล้วกันนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียสองคู่วันนี้นะครับทุกท่านติดตามกันอยู่ครับก็ฝากด้วยกับช่องนี้ฮะกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็รวมไปถึงทีมงานของช่องบอลวันนี้ภาษาไทยเลยนะครับบอลวันนี้นะครับกับกูรูฟุตบอลแล้วก็ผู้บรรยายกีฬาชื่อดังหลายต่อหลายคนมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็รายละเอียดข้อมูลสถิติต่างๆนะครับกับทีมงานบอลวันนี้ได้นะครับก็สามารถติดตามผ่านไลน์แอดเข้ากลุ่มครอบครัวบอลวันนี้ที่ไลน์แอด แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับอ่ะดูอินโดกับจีนก่อนนะครับเอ่ออินโด อยู่ที่สี่นะครับมีเก้าแต้มนะครับไปอัตโนมัติเนี่ยออสเตรเลียมีสิบสามแต้มนะครับอันดับสองแต่ว่าวันนี้ออสเตรเลียเจอญี่ปุ่นสมมุติว่าถ้าทุกอย่างเป็นใจออสเตรเลียแพ้นะครับเหลืออีกสองนัดหกแต้มให้เก็บนะครับถ้าออสเตรเลียแพ้ สิบสาม แต้มเท่าเดิมอินโดชนะจะขยับเป็น สิบเอ็ดอ่ะมันได้ลุ้นยาวๆอ่ะนะครับซึ่งอินโดเจอจีนชั่วโมงนี้ผมมองว่าไม่ได้เป็นรองอะไรเลยนะครับแต่ว่าเจอกันในในนัดแรกที่บ้านของจีนเนี่ยจีนเอาชนะอินโดไปได้ สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าผลงานของจีนเองเนี่ยชั่วโมงนี้ก็อยู่บ๊วยของกลุ่มมีหกแต้มอดไปฟุตบอลโลกแน่นอนแล้วนะครับอินโดชุดนี้ก็อย่างที่เราพอจะเห็นนะครับกลุ่มผู้เล่นต่างชาติโอนสัญชาติเอ่ยแล้วก็เรียกว่าเป็นเนเธอร์แลนด์มาเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวราฟาเอลซูอิกนี่ตัวนี้ของแท้นะครับโอเลโรเมนี่อีวานเยนเนอร์ทอมฮาเย่อ่านะครับรวมไปถึงอ่าทางด้านของมาเซโลเฟอร์ดินานเจอิเซสก็มาเล่นด้วยนะครับจัสตินฮุบเนอร์นี่นี่อยู่ในบุนเดสลีกาเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของอ่าปาตามาอาฮานอันนี้รู้สึกจะเป็นแบ็กอินโดของของจริงเนี่ยที่เป็นอินโดแท้ๆเนี่ยเพียงแค่คนเดียวส่วนจีนของบังโกอิวานโนวิชนะครับก็จะมีจางยู่หนิงนะครับเหลียงหมิงหวังฉางหยวนซูเฉินจี้ไอหวังต้าเล่ยังพอจำได้หวังต้าเล่ที่เหลือก็นึกไม่ออกเป็นใครอ่ะแม้ว่าจะเจอกับไทยมาก่อนในรอบที่แล้วก็ตามนะครับผมมองว่าอินโดเล่นในบ้านของตัวเองนะเกมนี้มีโอกาสน็อกได้เลยเล่นที่ เกโลล่าบุงคาโนสเตเดียมหรือว่าทางด้านของเสนายันเดิมครับโอ้โหใครมาเยือนก็ต้องมีสะเทือนครับอินโดจะน็อกจีนได้ในเกมนี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่ง ยู เอ อี กับอุซเบย์นะครับอุซเบย์รั้งที่สองต่อจากอิหร่านถ้าชนะนะครับสิบเจ็ดแต้มอุ้ยแทบจะลอยลำละเสมอได้ด้วยนะครับสำหรับอุซเบย์โอเสมอได้ด้วยมันก็ไม่ดีเนาะเพราะอุซเบย์ต้องชนะอย่างเดียวถ้าจะตามลุ้นตามเชียร์นะครับแต่ว่าชั่วโมงนี้ยังไงเนี่ยอุซเบย์ก็ยังดูดีกว่าทางด้านของ ยู เอ อี นะครับ ยู เอ อี ชุดนี้เป็นผู้เล่นที่เล่นในประเทศนะลวนเปเรล่าอย่างเงี้ยครับซาซาอิฟโควิชไคโอคาเนโดนะครับที่ยิงไปสิบประตูยิงเยอะที่สุดในแนวรุกของทีมชุดนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวหน้าใหม่อย่างโจนาธานซานโตสกับไคโอลูคัสนะครับก็ประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแบบระดับที่ไปเล่นในยุโรปมาก่อนหน้านี้นะครับอุซเบย์ตัวดีครับทูทาคูเอ่อซาเยฟนะรับไปสามสิบหกปีจะมาเป็นตัว standby กับไอ้เจ้าที่อยู่แมนซิตี้นะครับหนึ่งคนที่เหลือก็จะมีโคจิมัสเออร์คินอฟชมูลูดอฟนะครับไฟซูลาเยฟนะครับที่จะเป็นสามประสานเกมลุกแล้วก็ยิงกันไปรวมสามคนห้าสิบสี่ประตูถือว่าพลังของเกมลุกอยู่ทางด้านของอุซเบย์ยอดเยี่ยมมากๆครับว่าไม่รอดนะแม้ว่าจะอุซเบย์จะบุกไปเยือนก็ตามนะครับก็ปิดประตูแพ้ครับอุซเบย์ไม่แพ้ครับถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นอุซเบกิสถานครับอ่ะวันนี้ฝากไว้สองคู่กับโซนเอเชียแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ